ชาวลัคนาธนูในสัปดาห์ที่สองของเดือนมิถุนายน การงานของคุณช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ มีปัญหาจุกจิกจุกจิกกวนใจ แต่มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือ คุณทำให้เต็มที่และไม่ต้องไปวอรี่อะไรค่ะ เพราะอีกไม่นานอุปสรรคตรงนี้มันก็จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอเพียงแค่คุณอดทนแค่นั้นเอง การเงินตอนนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณมีรายได้เข้ามา เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ คุณทำงานหลักแล้ว สิ่งที่ควรทำคือ ไปหางานเสริม ทำนะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันช่วยหนุนให้เงินคุณอะไม่พร่องออกไปแล้วก็เหมือนหาไปหาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมีงานหลักแล้วก็ควรจะหางานเสริมทำเพื่อกระตุ้นให้ยอดเงินของคุณในบัญชีไม่หมดไปนะคะ ความรักนะคะจะบอกว่าคุณกับคนรักอาจจะมีความหงุดหงิดง้องแง้งใส่กันบ้าง ไม่ต้องไปวอรี่ค่ะ เดี๋ยวคุณก็คืนดีกัน เพราะฉะนั้น มีอะไรมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ ยังไงก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ หากใครมีปัญหาหรืออยากจะสอบถามเข้ามาเพิ่มเติม อยากจะเช็คลัคนาอะไรใดๆก็ตามทักมาหาบียันตรานะคะ บีมีคำตอบให้ค่ะ